สวัสดีครับ เรามา I do You eat กันอีกแล้วนะครับคือจริงๆอะคราวที่แล้วที่มาถ่ายเราลืม
กิโลฟ้านี่
อ๋อสวัสดีครับนี่คอปเตอร์มาด้วยนะสวัสดีครับ คือเราลืมเอาพิกัดตำแหน่งไว้นะก็เลยต้องขึ้นมาอีกรอบนึงเพื่อที่จะมาเอาพิกัด GPS ให้เพื่อนๆนะครับ จริงๆไม่ใช่หรอกเป็นข้ออ้างอยากมากินข้าวบนดอยกันนะนี่เดี๋ยวเราจะมากินข้าวร้าน I do You eat นะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
ตอนนี้ป้าตุ๊กตาก็กำลังสั่งอาหารนะครับ ในขณะที่คอปเตอร์ก็ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆ คราวที่แล้วมาก็ไม่ได้ลงกับเขานะหลับคราวที่แล้วหลับครับโอ้อดลงเลยคราวแล้วเจวุนมาเปิดคลิปคนเดียวเลย นี่นะครับ วันนี้เรามากินข้าวกันก็ได้ที่นั่งแล้วนะนี่นั่งห้อยขาเลยเจวุนอยากนั่งห้อยขา ดูบรรยากาศสักก่อนโอ้โห ฟ้าสวยเขาใส ตอนนี้ทุกคนทำการย้ายที่กันแล้วนะครับเนื่องจากโดนแดดไล่นะครับ <laughs> นั่งทีแรกไม่ได้เล็งเลยว่าแดดมันจะตกตรงไหนนี่ ของเจวุ้นได้ข้าวมาก่อนเขาเลยนะนี่ข้าวทำไวมากนะครับนี่ข้าวไข่เจียวมาไวกิ๊บเลย ขึ้นดอยหิวหิวแวะมากินกันได้นะครับข้าวกะเพราไก่ก็มาแล้วนะครับโอ้ น่ากินมากมายเลย กลิ่นหอมเยื่อใจครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ นี่ดูวิวที่เรากินข้าวกันนะครับนี่กาแฟก็มาแล้วทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มมาไวมากเลยนะครับนี่ ดูนี่วิวน่าอิจฉาไหมล่ะ นั่งกิน บนดอยแล้วก็ลมพัดเย็นมากอันนี้ที่กล้องสั่นๆนี่คอปเตอร์โดดดึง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 อยู่บนเก้าอี้นะ วิวสวยไหมลูกสวยไหมสวยไหม เนี่ยครับจากมุมที่เรานั่งอยู่ที่ร้านนี่นะมองไปเห็นทุ่งบัวตองเลยนะเห็นไหม นี่วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับทางร้านนี่พี่เขาทำมาให้พิเศษเลยนะอาทิตย์หนึ่งเขาจะมีแค่วันสองวันนะครับนี่เป็นก๋วยจั๊บสูตรเด็ดของ I do You eat เลยนะครับนี่คอปเตอร์อยากกินไหมลูก อยากกินอยากกินพยักหน้าเล่นเกมไปด้วยเดี๋ยวคอปเตอร์ลองกินก๋วยจั๊บกันนะครับกำลังเป่าให้คอปเตอร์กินนะครับแม่ปั๊บชิมแล้วบอกว่าอร่อยมากเลยนะอันนี้นี่เจ้าของร้านเขาให้เราฟรีเลยนะครับนี่
ลูกคุณจะลงดอยมาแล้ว
<laughs> คอปเตอร์ร้องโวยวาย อยากกินก๋วยจั๊บอยากกินก๋วยจั๊บนี่นะครับหน้าตาก๋วยจั๊บเมนูพิเศษของ I do You eat นะครับใครสนใจก็มีแค่เป็นบางวันนะโทรมาถามก่อนก็ได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปนะ นี่นะครับความอร่อยนี่ข้าวหนึ่งจานก๋วยจั๊บหนึ่งหมดเกลี้ยงเลยน้ำก็ไม่เหลือนะอร่อยอร่อยก๋วยจั๊บอร่อยนะครับสำหรับ I do You eat รอบนี้นะครับนี่เรามาเอาพิกัด GPS เฉยๆนะเดี๋ยวคอปเตอร์จะเพิ่งไปอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับนี่คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้ยวิวสวยมากเลย โอ้นี่มันเป็นรถสามล้อเลยรถสามล้อซิ่งอ่ะ โอ้โหไหนซิ่งยังไงซิ่งยังไงรถสามล้อซิ่งยังไงโอ้โหมันจะตกดอยแล้วลูก นี่รถสามล้อของคอปเตอร์ซิ่งมากเลยนะครับ
มาบนดอยกินทะเล
ยกล้อยกล้อโอ้โห
มายังไงก็มา
ยกล้อให้ดูยกล้อนี่